จำเลยเนาะเลย
เดี๋ยวพักไปเลยนะสบาย
ฉุกเฉิน เฮ็ดเผาแห้งเผาอยู่ใบไม้แลน
เด็กบ้าง
ยามมันค่ำ
โอ้ขับมันเด็กบ้าง เห็นไหม
สร้างอยู่เนาะอัน
เบื่อตองกะเบื่อตองเป้านี่เลย
ฮะ
<laughs> บกคีมันคืนนี่เสีย
สบายดีครับคือเป็นนี่ก็เฮาก็สิไปการนะ กับบ่สอนแน่มื้อนี้ก็ไปสองคน คือเก่า มันก็สิมานเดียวปานนี้ก็มื้อนี้เฮาก็สิต้มกินน้ำกาแฟก่อนเนาะยังไปนะ นี่ก็ดีบ่ายโมงนะเฮาไปมื้อนี้ มาเฮาแต่ตัวก็ นอนพิงไผ่ได้มันหนาวเด้ โอ้กินก็นอนอยู่พู โอ้ย เออ เอาไปตักเอา แห้งบ่ได้นะ มาคืนแน่ไม่ได้ไป แต่มาป้าแต่ละมื้อนี่ไม่เอาเพิ่นไปเด้ฝนตกตลอด บ่เพิ่นไป
เอาเพิ่นเนาะไปเนาะเอาเพิ่นไปมัน
มันหนาวเด้ เอามาหาสวนตะกุงไหม ฝนตกทั้งเว้นทั้งคืนไม่ได้คาระยะเลย นี่ก็ยังยิบๆได้ฝนก็ได้ แต่เฮาเอาเพิ่นไปได้ปะเนี่ย ไอ้ใช่เพิ่นมีมีหูดังเด้ หูดังเพิ่นขึ้นเฮาหูดังเฮาบ่ขึ้นเด้ บ่แพ้มันได้หูดังได้ แล้วเริ่มหมูเม่นเด้อหูดังเพิ่นมืดขึ้นถึงฟ้าพุ่นได้หมู หมานี่ได้ เพิ่นรู้จักได้ ผมอยู่ได้ หาหูดังเพิ่นเบิดถึงฟ้าน่ะเออแม่นแหละ คันหมูก็แม่นแล้วเพิ่นไหลน่ะ เห็น เห็นเพลงมันไหลไหลแต่น้อยใหญ่มานี่ มันนี่ก็ฮักก็ไปนะกับบ่สอน มาก็ไปนำได้มันนี่ไร คนก็ตกมาไอ้นี่ยิบไปละ โอ้ ฮะ โอ้สอนย่างหลัง ก็ได้บ้างตัวนึงนะ หืมบ้า บ้าง่าย เป็นยังไงข้างงาบได้มาเอาหนึ่ง ไรไป ไม่เห็นเลย มาแล้วมาแล้ว เกี่ยว เกี่ยวขึ้น เกี่ยวขึ้น เปะไหมล่ะตัวประตูกะ มากับมันนาวพ่อมาไหลกะ โอ้มาตัวนี้ก็ออกมาละ ไหลเลยกะ ฝนตกจากเด มากระตุกตัวมันก็เปะเลยมันไหลนะ มันไหลเห็นเพลงมานะ อืม เออตัว โอ้ ถ้าผมมีตกอยู่ มันนั่นป้ากระโตนเปะมันนาวเลย มากัน โอ้ได้ทางขึ้นมากัน ดง มันทำไปก็หกเด้ดงนี่ โอ้ย หากพอเห็นตัวหนึ่ง มาได้นะแต่มันตก ถ้าฝนตกมันเท่าใดเลย พูดแล้ว โอ้โหทำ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  ปลุกมาขึ้นเลย นี่มาขึ้นนะ ตัวมันเป๊ะเลย โอ้มันแล่นหาขึ้นเลย ไม่ใช่สุขุม หมดความ ใช่ป่ะ กบ
อืม
ไหนเลย ตัวใหญ่เติบเลย
มือก่อนทางนี้เลยเนาะ
อืม เพิ่งเงาไม้นี่ฝนตกแห้งแล้วมันนี่ มากะ ตัวนั้นก็นอนนะ <laughs> สองตัวนั่นกะ ฝนตกแห้งนะ แต่ตัวฝนตกไปตอนนี้มัน ท่านตกแห้ง อีโลพุ่นถึงพุ่นมันโหน้ำบอลนะ อืมตัวนี้ก็ อืม มันนี้เขากับ เพิ่งเงาไม้อิงไม้นี่มันนี่ ฝนตกแห้งเลย ก็ไปซ้อมซ้อมกับพุ่นเป็นไง นั่งอยู่โห
มีโต๊ะอีกเจ้าเนาะ
ฝนนี่ ตกตกดันเรานี่ก็เริ่มที่แจ้งละพักผ่อนไปก่อน ถึงแจ้งถึงมืดอยู่ เขาลงเข้าป่านี่ วันนี้เขาก็เลาะไปซื้อ ไปเอากบน้องพิโล โอ้มาไรนะ โอ้ ไหนนะ ไหนเฮ้ย คนมันก็มืด คนก็แจ้ง โอ้โอ้มาแล้ว โอ้ป้าตัวตัวน้ำอ๋อตัวนี้นี่ โอ้ ตัวตัวน้ำไหมล่ะ ตกน้ำไหมล่ะ โอ้ไข่มือขาวอยู่พู อ๋อตกไข่กระปาดนะ มันปั๊บไปโงนอยู่ คันเอามันได้อยู่สามโชบ โอ้ยขึ้นพูดแหละ โอ้ มันก็ถึกมันก็มีกบนะ หน้าป่าพู ลูกน้ำไม่ลาย มา ผมมีหูแปรแล้วพอเดียวควัดนี่ กินอะไรกันเตแล้ว โอ้ วันนี้เขาเขาปลาจะพัดนี่นะ
เดี๋ยวเราค่อยมาเลย
อืม แล้วก็เตะ ไปเมื่อคืนเธอแจ้งเลย บ่ได้พอเห็นก็บ่ได้ ในทวังในตัวเดียวนึงกับกบ กับปาด ได้เมื่อคืนนี้นะ ภาษากินกบแรกกับปาดกบก็สองโต ได้คืนนี้ ก็ยังนำทางนี่ มันสิบอลเฮา พัดมาแล้วบ่ ได้ไหม
เลย
มาแล้วพัดได้เหรอ
มา
ประมาณ ประมาณ
เห็นที่เรื่องนี้จัด
เย็บตัวคีมันในกระโตมัน
ค่อยค่อยไปขึ้นนี่เห็น
โตไม่เชื่อ ล้าง เห็ดเพาะในเห็ดงก ภาษาได้มากกับเห็ดเพาะแน่ รถละ
เห็นแสงแดดอันนี้หลุดว่า
ไล่มันคืนก็ไม่คืนวางเม็ดมือ แต่ไม่คืนพู
แฟนจอมค่อยได้ค่อยไปหาเฮ็ดค่อยได้ของแม่ลูก แฟนโต
จะไปหุ้มจะข้อเพิ่น
ได้ละเช้าแม่แต่ตอดเช้านี่
เอา
จะคืนไม่ทอดคอนะ
ก็น่ะชงชงแขนน่ะเคือเลยนี่นี่ คุมเถอะ เอาไปไกลนึงว่าวินล่ะ อยู่
หากินบ่ได้แหละได้เห็ดงก
วันนี้ลงว่าแลดไปว่า
มันบ่ได้ เออลงได้เลย ลงแลดบานนะ แลดนะ แต่ว่ามันไม่ได้ลายมือเลย อยู่ป่าติ๊ก ตาหามาหาผู้
สองทิศเราอยู่ป่าไม่แดดนะ
คน เออ ตกกระโดดเลย เอาได้สามประจัก
เอาเฮ้ยนี่นะ
แต่มาป่านี่
เอ้า ฮะ
ตกกระโดดนี่
คือเฮ็ดงานคือเฮ็ดจะรัก
เป็นนักเป็นมารได้แต่ก็เหาะตัวนึงพัดนะ
อะไรก็มาตัวเดียวละ
มันบ้างบ้าง
หมอกำลังเยอะโพด
มันก็ได้นี่บอก
ทางเห็ดเพาะเห็ดละงก
ทักทายอยู่ห้าจะอยู่ห้าหลายๆจังหวะนะ
ก็ได้ยินตลอดเสียงครับ
ก็มีแม่ใหญ่แม่กระปานแม่แม่เลย กบแต่ลายด้วยเมื่อคืนนี้ ได้ส่งตัวหนึ่ง
ถึงผลมันกะต้มซุป
พอเดี๋ยวเย็ดเลิกกินก็ห่อนะ
ฮะ
เย็ดเลย
มามาพี
มาเพอ่ะ
มาเพบอกกระบ้างแน่
เอาเพบ้างมาบางแล้วก็ห่อ
เพบ้างเป็นบ้างไม่เลย
ผมแต่ก่อน
เอ๊ะแล้วก็อาจจะโพสมันก็ห่อกะอันนี้บางก็มีเท่าอันนี้มันนี่
โอ้โหมันงามมากเลยจ้ะเลย
กินเฮา
ก็ที่เอามามกเจ้าบ้าน
เหลืออยู่มากมันกี่ดิบในมุกสบาย
ฮะ
ตัวมีอยู่ยังเหลืออยู่เป็นไง
และน้ำมันอันนั้นเล็ก
อย่างเนาะ
น้ำมันแกงเยอะที่นี่
บางนั่นนะยังมกบ่
อืม
มกเจออันเบอร์ตองอันไม่เป้าหัน
เออ
นะเบอร์ตองปลาอุดไปเลย
มีตัวเบอร์นี้ เหลืออะไรนะ
เดี๋ยวเลย เดี๋ยวอาจารย์ไปปรุง
ทำมกบ้างเลย
ไม่ค่อยได้แรง
ขานเสือปีงโหลด เปิดน้ำสดพาหมดผสม โคแล้วหรือบอกทำไมนะ
นาจอยมันเฮา
แต่ต้มสด
มันนี้มีสารอาหารเนี่ยมันนี้
มีขาดสารเลย เอามือคล้นเลย
ทำได้ขันคักคักคันมานะ
คันจนมันขาวพี่เนาะ คันบีบน้ำเนาะ
เริ่ม จะซุกก็ได้หมกปางก็ ทางปีกปาดนี่ ยังเคี้ยวอยู่ ธรรมดามันก็
คันน้ำเฮาเติมมะนาวแล้วคันน้ำมันออกแล้วก็หมัก หมักปล่อยขี้เพมันบัดนี้ว่าสิยำได้แล้วบ่บัด
คือจะกินดิบก็ได้อันนี้เนาะ
อืม
อืม
กินได้
ผมขันมะนาวแล้วดิ
อืม ก็ตัว มันเสียโมโหกู
เห็นแล้วเด้ มาเฟมัน
หมักเพ
กินด้วยจานถ้ากินกินดิบได้ไหมจาน
มาเป็นกระหอก อืม ได้
จาน
อ่า
แพ้ใช่ไหม
กินเลยก็ได้มาแล้ว
เราไปกินอยู่แตงโม
อยู่เทพเนาะ
หึ
อ่าลงดีมากเลย เฮ้ช่วย
อืม
อ่ะ
กินมา
หนังมันบล้ำอึกเอา
อือหือที่ได้จะ เข้าแข็งแข็งเข้า นั่น
ข้าวจานแข็งมันนี่ข้าวห้างไว้หน่อย
แข็งแข็งเอ้ย
ข้าวห้างมาชั่วโมงนึงแล้วก็นึ่ง อ่าจ้ะ
มันเนี่ยครับ
มาหึงแล้วเนี่ยนะ
สิบเอ็ดโมงคนเอามือ
อ่ะ
จะเมาจังโมง
อืมจะค่อยตื่นดิ เรา
อืมทำนี่
จะ
น้ำสดมันเนาะ
อืมยับเอาอืมโล
อืม
ที่เลยอะไรดอดนะ
เป็นริมเพิงเห็นโอ้มากลาย
อยู่ล้างซอย
โอ้ด่านมานี่ มาตกไปหาตามเลดานเลนกะ แต่เมื่อเช้ายังเฮาดง ตามเลนี่เลดานนี่ คุณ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 ไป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 ปุ๊บปุ๊บปุ๊บครบละครบละ ครบละครบละ ครบเพิ่นนกบ่ เออ นกกระโตง
อืมแล้วก็ต้อง
งานเด็กกินโลดมาดอนมาจีน
อืม โอ้ มาเป็นหลายครบนะนกกระโตง
คมนกโหลด
อืม ไปหาตามเลนี่ เป็นเลด่านเด้ตัวนี้ มาที่ไรกระเตเลยมานี่มาไล่มาเฮาไหน มาจักจะมานั่นอยู่พอเดียวอยู่นี่เชลรถมาทิศ ไหลนะ มันมาไล่นำมันเจ้าเชียงเฮามานี่ <laughs> เออ ต่างได้มา
ไปจังน้อยเห่าจังน้อยเข้ายังหอดเลย
กระเต ยุ่งกลายนี่